ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ
ครับผม
วันนี้มีตัวเป็นตัว MSI นะครับ ยี่ห้อ GE63 นะครับ
ต้องการอะไร อาการเป็นอะไรครับ
RGB เครื่องนี้มาในอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับผม
อ๋อ น้ำเข้าแล้วตอนนี้เครื่องเปิด
เราเปิดหน้าจอติดนะครับแต่ว่าตัวไฟคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะติดอยู่นะครับแต่ว่าหน้าจอเนี่ยไม่มีการแสดงผลอะไรนะครับ อันนี้ก็ซ่อมให้เครื่องเนี่ยกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับผม
ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแต่ไม่มีเสียงใช่ไหมครับ
อาการ
เป็น macbook Pro รุ่นไหนนะ
นี้นะครับ
macbook Air รุ่นไหน
จุดที่ทำการซ่อมไปนะครับก็ซ่อมให้ในส่วนของตัวการ์ดจอ แยกนะครับหรือว่า
เป็น M1 ใช่ไหม
การ์ดจอ NVIDIA นะครับให้มันสามารถ detect ตัวเองได้นะครับ
อ๋อ อ๋อได้
ที่หน้าจอมันไม่ติดเนี่ยเพราะว่า
ก็ราคาซ่อมอาการไม่มีเสียงนะครับผมคิดอยู่ที่ 3,500ถึง 4,500
การ์ดจอแยกมันมีคำสั่งที่ผิดพลาดอยู่นะครับทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยมันไม่แสดงผล นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ผมทำการซ่อมไปกันเลยดีกว่านะครับ
ก็เป็นงานซ่อมเองเนาะ ครับผมก็ซ่อมเป็นบอร์ดให้กลับมาใช้งานได้
อันนี้ก็เป็นตัว บอร์ดอะไหล่นะครับของเครื่องรุ่นนี้นะครับผม
อืมผมว่าราคานี้น่าจะรวม
จุดที่ ทำการซ่อมไปนะครับก็จะซ่อมในทั้งหมด2 ส่วนนะครับ
ราคาตัวแจ็คด้วย ก็คือไม่เกิน 4,500แล้วกันครับ
ส่วนแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของตัว
ถ้าเกิดว่าแจ็คเสียแล้วผมเปลี่ยนก็คือผมคิดอยู่ที่ 4,000รวมเคลียร์ค่า management เครื่องด้วย
ชุดระบบ BIOS นะครับเคลียร์ไฟล์ BIOS ใหม่นะครับในส่วนของจุดตรงนี้นะครับ U64 นะครับทำการถอดเม็ด
ลูกค้าอยู่แถวไหนครับ
BIOS มานะครับแล้วก็ทำการแฟลช BIOS ใหม่ นะครับเพื่อที่จะเป็นการ เคลียร์ค่าให้ค่า
ก็มีที่เทอร์มินอลอโศก
BIOS มันเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ
เทอร์มินอลอโศก
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดสำคัญเลยนะครับก็เป็น
ครับผม ก็ทักมาทางไลน์ก่อนได้ครับ
ตัว ไฟล์1เมกนะครับที่เอาไว้อ่านตัวค่าการ์ดจอแยกนั่นเอง
ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลก็ add ไลน์มานิดนึงครับทางหน้าเว็บ
นะครับ ซึ่งไฟล์1เมกตรงนี้เนี่ย
ได้โอเคครับครับผม
มันอาจจะมี ตัวไฟล์มันอาจจะอ่านเขียนผิดพลาดนะครับทำให้ตัวเม็ดตรงนี้เนี่ยมัน สั่งการตัวการ์ดจอแยกไม่ได้นะครับพอสั่งการไม่ได้แล้วเนี่ย เครื่องมันก็จะเป็นอาการเปิดติดแล้วก็ภาพไม่แสดงผลนะครับ เราจะต้องทำการ ถอดนะครับตัวเม็ด8ขาตรงนี้เนี่ย หรือว่าเม็ด BIOS ที่คุมในเรื่องของตัวการ์ดจอแยกเนี่ยออกมาแฟลชนะครับเป็นการ แฟลชค่าใหม่เข้าไปนะครับที่ไม่ใช่ค่าเดิมนะครับก็อาจจะเป็นตัว ไฟล์เคลียร์มีนะครับหรือว่าไฟล์จากเครื่องอื่นนะครับที่ยังเปิดติดใช้งานได้อยู่นะครับเอามาแฟลชใส่เข้าไปนะครับใส่ตัว ชิปตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นไฟล์1เมกนะครับ จะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับพอเสร็จแล้วเราก็ต้องทำการเคลียร์มีตัว ไฟล์ BIOS อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่ ให้ ตัวเมนบอร์ดเนี่ย สามารถ สื่อสารกันได้นะครับระหว่างตัว EC CPU กับการ์ดจอ นะครับ เป็นการ แฟลชทั้งหมด 2 อย่างตรงนี้นะครับจะอยู่ตำแหน่งตรงทางด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตำแหน่งตรงทางด้านนี้นะครับ ตัวด้านล่างเดี๋ยวจะเป็นตัวไฟ 16 เมกนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นไฟ 1 เมกของ VGA นั่นเองนะครับ หลังจากที่เครื่องเปิดติดแล้วเนี่ย ก็ลองมาเช็ค ในส่วนของตัวการ์ดจอแยกตรงนี้ดูนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นเป็น NVIDIA นะครับ GeForce RTX 2080 แล้วนะครับ การ์ดจอก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ก็ข้อมูลลูกค้าทุกอย่างนะครับ ก็ ยังสามารถเข้าใช้งานได้อยู่นะครับ ตรงนี้ลูกค้า อัพแรมเครื่องนี้ไปทั้งหมด 32 กิกแล้วนะครับ แล้วก็ความจุตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 4 เทราไบต์เลยนะครับ ใส่ฮาร์ดดิสก์ทั้งหมด 3 ลูกนะครับ เครื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับของเครื่อง MSI รุ่นนี้ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจอยากจะส่งเครื่องเข้ามาซ่อมนะครับ ก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็จะมีร้านตามสาขา ตามห้างนะครับ ทั้งหมด 6 สาขาด้วยกันนะครับ ก็มีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับ แล้วก็ เร็วๆนี้จะมีเปิดที่สาขาจันทบุรีนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับไปเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ สวัสดีครับ